นะครับ เทียบกับระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ อยู่ที่จุดสามสี่ศูนย์ถนนที่เราวิ่งมาเมื่อกี้นี้อยู่ที่สองแปดศูนย์นะครับ ห่างกัน สามสี่ศูนย์ลบ สองแปดศูนย์ก็หกสิบเมตรนะครับหกสิบเมตรนะครับ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือนี่ก็คือฝั่งที่มาจากหลวงพระบางนะครับ ส่วนขวามือก็คือฝั่งที่ไป ประเทศไทยนะครับ ไปปากลายนะครับ แล้วก็ไปทางประเทศไทยแล้วก็ประเทศคัมโบเดีย นะครับ เขื่อนไซยบุรีเนี่ยมีกำลังผลิต หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า เมกะวัตต์ นะครับ ก็ สามารถ จ่ายไฟได้ทั้งประเทศลาวนะครับ ความต้องการใช้ไฟในประเทศลาวก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย เมกะวัตต์ หรือประมาณหนึ่งในสามของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานของประเทศไทย นะครับ การก่อสร้างเขื่อนไซยบุรีเนี่ยใช้ระยะเวลา แปด ปี นะครับ ลูกค้าของเขื่อนไซยบุรีก็จะมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือ ชื่อสั้นๆก็คือ อี แก ที แล้วก็ อี ดี แอล นะครับ